ตอนนี้ถึงแม้ราคาน้ำมันเริ่มทรงตัวนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วยังถือว่าทรงตัวในบริเวณสูงนะครับล่าสุดราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับทำให้ผู้บริโภคกังวลว่าปั๊มน้ำมันดัดแปลงหัวจ่ายและมาตราวัดปริมาณน้ำมันหรือไม่นะครับเพราะก่อนหน้านี้เคยมีคนเติมน้ำมันแต่ได้ไม่เต็มลิตรครับท่านผู้ชมฮะคือถ้ายังจำได้เคยมีปัญหากับประชาชนเติมน้ำมัน5ลิตร แต่น้ำมันหายไป50มิลลิลิตรแม้ตามกฎหมายจะกำหนดอัตราเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ไม่เกิน 1% แต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคกรมการค้าภายในและกรมธุรกิจพลังงานจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้บริโภคยอมรับว่าหากผู้ค้าน้ำมันมีการดัดแปลงหัวจ่ายและมาตราวัดน้ำมันจริงก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบครับ ไปฟังเสียงผู้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงครับเชิญครับ
ไม่แฟร์กับผู้บริโภคอะครับ เพราะว่าอย่าง คนที่เขาหาเช้ากินค่ำที่แบบเหมือนอย่างยกตัวอย่างพวกวินมอไซค์หรือแท็กซี่อย่างเงี้ยครับ ที่แทนที่ว่า ประมาณสัก 0.2 มิลลิกรัมต่อลิตรอย่างเงี้ย แทนที่เขาจะวิ่งได้ประมาณสัก10 โลหรือ15 โลที่ได้ผู้โดยสาร มันก็กลายเป็นหายไปโดยที่แบบ ไม่รู้ตัวครับ อยากให้ทางรัฐแบบมาสุ่มตรวจ ดูอะครับว่า เพราะว่า ก่อนหน้านี้คือ เราก็ไม่ทราบเลยว่า แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งที่เขาโกงเราถูกไหมครับ จนมันมาดังใน TikTok ที่เราเจอมันก็เลยถึงเป็นข่าวขึ้นมา
เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจตู้จ่ายน้ำมันและมาตราวัดปริมาณน้ำมันอีกครั้งหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันปตท.และบางจากเพื่อย้ำมาตรการการตรวจสอบหัวจ่ายน้ำมันว่ามีความคลาดเคลื่อนและปฏิบัติถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่และจากข้อมูลณวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 สิงหาคมมีสถานีบริการน้ำมันสมัครเข้าร่วมโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานแล้ว 4,294 แห่งซึ่งได้รับป้ายสัญลักษณ์จากโครงการครับ ไปฟังเสียงท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเชิญครับ
ทางกระทรวงพาณิชย์เรานะครับ เราก็ได้ถึงเห็นถึงความสำคัญของเรื่องการ จ่ายหัวเชื้อน้ำมันนะครับ เราก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนนะฮะแล้วก็ผู้ให้บริการครับผม โดยการที่เราออกมาตรฐานใหม่นะครับ มาตรฐานใหม่ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะมีการมอบสติกเกอร์ให้นะครับ ก่อนที่เราจะมอบสติกเกอร์ เราจะต้องมีการตรวจหัวจ่ายเชื้อของเรานะครับ ซึ่งหัวเนี่ยมันจะต้อง ไม่เกินที่ 0.5% นะครับผม และเราจะต้องตรวจทุกๆ 15 วัน ทุกๆ 15 วันก็ต้องให้ ส่งให้กับทาง กรมการค้าภายในของเรานะครับ ในการดูข้อมูลทีนึงครับ
เภาครัฐยังมีข้อเสนอและแนะนำสำหรับประชาชนครับที่จะใช้บริการสถานีน้ำมันโดยให้สังเกตป้ายราคาน้ำมันต่อลิตรที่ระบุหน้าสถานีบริการน้ำมันตรงกับตู้จ่ายน้ำมันหรือไม่ตู้จ่ายน้ำมันตามสถานีบริการต้องมีสติ๊กเกอร์วงกลมของกรมการค้าภายในก่อนเติมยอดขายและจำนวนลิตรต้องเป็นเลขศูนย์และเมื่อเติมสิทธิ์ให้ดูยอดขายและจำนวนลิตรให้ถูกต้องครับ ก็โดยรวมแล้วเขาป้องกันฮะข่าวนี้ทางกรมการค้าภายในครับป้องกันว่าจะไม่มีการโกงน้ำมันฮะพี่เต่ามองยังไง
เหตุมันเคยเกิดขึ้นเมื่อ ปลายปีที่แล้วจำได้ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นผมก็ มองว่ามันเป็นการจ้องจับผิดกันเกินไปหรือเปล่า
ผมคิดอย่างนี้นะด้วยความเคารพนะคือเข้าใจดีในเรื่องของความหวังดีของกระทรวงพาณิชย์นะ ความหวังดีของท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี
ครับ
แต่ถ้าถามผมในมุมผู้บริโภคอะทำไมผมต้องไปดูติ๊กเกอร์ เพราะอะไรครับเวลาเขาจะขายน้ำมันเนี่ยเขาต้องขออนุญาตครับท่านผู้ชมฮะมันไม่ใช่คุณเต่าคุณตั้งมีที่ดินคุณตั้งปั๊มน้ำมันขึ้นมาคุณตั้งไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ
คุณต้องไปขออนุญาตครับ
ซึ่ง
และเวลาเขาขออนุญาตเนี่ย
ไม่ใช่ง่ายเลย
มันไม่ง่ายฮะมันต้องมีการตรวจสอบหลายหลากครับ และอย่าลืมนะฮะคนน้ำมันที่มาเนี่ยก็มาจากบริษัทมหาชนและบริษัทที่รัฐถือหุ้นด้วยเอาตรงๆเลยนะฮะ chopper ที่ส่งมาก็เป็น chopper ที่ส่งมาจากน้ำมันของบริษัทใหญ่
ครับ
น้ำมันหรือหัวจ่ายคุณก็ไปซื้อเองไม่ได้
ครับ
คุณก็ต้องซื้อจากบริษัทใหญ่ ผมยังไม่เห็นว่าถ้าผมเป็นผู้บริโภคทำไมผมต้องไปสังเกตติ๊กเกอร์ฮะ
คือเอาข้อเท็จจริงเนี่ย เวลาจะเติมน้ำมันอันที่หนึ่งเนี่ยพยายามเลือกปั๊มที่เป็นมาตรฐานนะฮะอย่าง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยหรือในเขตเมืองเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไอ้นี่คือการวิธีที่เราจะได้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่
ครับ
แต่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตคือเข้าใจความหวังดีนะฮะไม่ได้ต่อต้าน
นะฮะ
เช่นต้องดูสติ๊กเกอร์ต้องดูตาประทับต้องดูอะไรก็แล้วแต่ แต่คำถามก็คือว่าหนึ่งเวลาเขาขอปั๊มน้ำมันเนี่ย
อันนี้เป็นการเตือนให้พึงระวังเพราะผู้ประกอบการที่ไม่หวังดี
เขาก็ขอมาจากรัฐ
ก็ต้องยอมรับความจริงว่าอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะ
ผม เปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมผมเปลี่ยนอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
แทนที่เราจะไปตรวจและเตือนถ้าใครทำผิดตรวจและปิดเลยได้ไหม
ถ้าเจอแล้ว
ถ้าเจอแล้วปิดเลยได้ไหม ถ้าเจอแล้วปิดแล้วมีเจรจาหรือยึดใบอนุญาตได้ไหม
ยึดใบอนุญาต
ผมไม่เชื่อว่ามีใครโกงหรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
สมมติคุณโกงลิตรหนึ่งเนี่ยคุณได้50มิลลิลิตรวันปีหนึ่งอาจจะได้เยอะแต่ถ้าคุณตรวจถี่และถึงขนาดปิดเลยแล้วคุณแบ็คลิสต์เจ้าของปั๊มเลยเนี่ยใครจะกล้าฮะ ใครจะกล้าฮะผมอยากรู้ว่าใครจะกล้าครับ
ใช่
<laughs> เพราะมันลิตรไม่กี่ตังค์ฮะเมื่อเทียบกับเงินที่เขาลงทุนหลายสิบล้านร้อยล้านของปั๊ม
ถูกต้อง
แทนที่เราจะไปบอกว่าเอ้ยประชาชนต้องระวังนะไปเติมปั๊มที่มีมาตรฐานนะไปเติมดูติ๊กเกอร์ด้วยนะอย่าลืมนะติ๊กเกอร์นะแต่คุณ
เจ้าหน้าที่ต้องขยันออกตรวจหน่อย
แล้วคุณลองนึกสภาพความเป็นจริงเวลาคุณเติมน้ำมันอ่ะคุณเลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บ น้องอย่าเพิ่งเติมพี่ตัดสินพี่ขอดูติ๊กเกอร์ก่อนมีไหม ผมอยากรู้จริงๆมีไหม
มันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ผมถึงบอกว่าเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่ไหมครับเข้าใจความหวังดีฮะแล้วก็เข้าใจว่าท่านคิดดีเพื่อประชาชน
ครับ
อันนี้เข้าใจหมดแต่เราเปลี่ยนแนวคิดนิดมึงไหมถ้าเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วไปทำโทษเขาผมว่าคนจะกลัวและคนจะไม่กล้านะครับอันนี้เป็นข้อเสนอนะครับ